มาถึงช่วงดู ID กันนะครับ วันนี้อยู่กับ ID ของคุณ Extra C นะ คุณ Extra C บอกว่าช่วยทำ rune ฟาร์มดันหน่อยฮะ โกเลมมังกรเนโคถงวิญญาณ hard เอาแบบไม่เกิน1 นาทีก็พอไม่ต้องเวอร์ก็ได้ เรามาลองดูกันว่า เราจะพอทำไหวไหม อย่างแรกเลยก็ เดี๋ยวดูก่อนว่าตอนนี้เขา ปัจจุบันเป็นยังไงบ้าง คือไพ่น้ำเนี่ยมันทำยากนะ โอ้มอนปั้นมอนไว้น้อยด้วย ลำบากตรงปั้นมอนไว้น้อยนะ ก็ อาจจะต้องบอกว่าใช้มอนที่มีก่อนนะ ให้ได้ผลมากที่สุด โหลำบากแล้ว พอเราต้องใช้คำนี้ก่อนนะ เดี๋ยว เข้าใหม่ก่อน โห ไม่ค่อยไหวนะฮะไม่ค่อยไหวไม่ใช่อะไรนะแบบ เดี๋ยวเราใช้ตัวนี้แล้วหันเข้าไปดู เอ๊ะเฮียไม่มี งั้นไอ้นี่ไอ้เฮียไม่มีเนี่ยมัน ยังไม่มี ท้าทายดีเหมือนกัน <laughs> โหยาก ยากเพราะยังไม่มีเนี่ยแหละ มันยังไม่มีอะไรขนาดนั้นวะน่ะ โอ้ โห คุณต้องไปทำโฮมุนลมมานะ คุณทำทีม ไอทีมเนี่ยมัน requirement มันต่ำ ฟีนิกซ์โฮมุนลม ครับผม มอนที่ใช้นะฮะ เดี๋ยวคุณต้องไปทำเองนะ <laughs> ผมทำให้ไม่ไหวจริงๆ ก็ lead เป็นฟีนิกซ์นะ คุณไปดูไกด์ของเซราก็ได้ ฟีนิกซ์ การูด้า นะครับผม แล้วก็โฮมุน แล้วก็ใช้ตัวโยน turn กลับให้โฮมุนอีกรอบหนึ่ง เป็น การูด้าอีกตัวหนึ่งนะ เอ๊ะถ้ามันโยน2รอบมันจะยอมใช้ skill ไหมเราไม่ใช้ตัว damage อีกตัวหนึ่งได้ไหม น่าจะได้นะ แล้วไม่มีเดโบล่าใช่ไหม โหหนักหนักอันนี้หนักเลย ก็ ตัวสุดท้ายใช้เป็น ถ้าโยน3รอบได้ไหม โยนโฮมูล3รอบ น่าจะได้นะ การูด้าน้ำ เอาไว้โยนฟีนิกซ์เสร็จแล้วก็การูด้าแสง นะครับเอาไว้โยนกับโฮมูลลมนะฮะ เสร็จแล้วก็ตัวสุดท้ายก็ฮาร์กแสงโยนกับโฮมูลลมอีกรอบหนึ่งอย่างเงี้ยได้นะครับ คือ ไอดีมันอยู่ในจุดที่แบบ มันยังไม่ปั้นนู่นนี่นั่นเลยมันจะทำให้มันก็จะลำบากนะ ไม่ได้ perfect AI ต้องเข้าใจก่อนนะปรับใหม่เนี่ยที่ผมทำคลิปวันนี้ก็เพราะว่า ผม ดูแล้วก็ไปดูคนอื่นด้วยอะไรเงี้ยจนมั่นใจแล้วว่าที่เขาปรับดันมาให้ใหม่เนี่ยเรื่อง AI เนี่ยมันไม่ได้ perfect AI มันแค่ใช้บ่อยขึ้น นะฮะมันแค่ช่วยให้ เวลาเฉลี่ยในการฟาร์มดีขึ้นไม่ใช่การันตีว่าจะใช้ skill นะครับไม่ได้ขนาดนั้น นะเพราะฉะนั้นก็ไปทำทีมการูด้า นั่นแหละครับ ฟีนิกซ์การูด้าโฮมุนลม ใช้มอนดัมใช้ rune damage แค่2ชุดนะครับก็คือที่ฟีนิกซ์นะครับแล้วก็ที่โฮมุนนะอีก3ตัวเนี่ยใส่ rune ไฟล้วนได้เลยนะครับอ๋อใช่ ไม่ได้พูดผิดต้องไปทำฮาร์ปี้ลมอีกตัวหนึ่ง มีหน้ามันทำไมมันแหว่งแหว่งฮาร์ปี้ลมอีกตัวหนึ่งฮะ นี่ก็ยังไม่ได้ปั้นนะฮาร์ปี้ลมเป็น key บังคับเลยครับสำหรับการฟาร์มโกเลมไม่ว่าจะเป็นทีมไหนนะฮาร์ปี้ลมออกตัวแรกนะครับผม ฮาร์ปี้ลมต้อง skill เต็มนะฮะออกตัวแรกเสร็จแล้วก็ฟีนิกซ์การูด้าโฮมุนการูด้า การูด้าที่ใช้ก็2ธาตุนะครับ <coughs> น้ำแล้วก็ค่อยธาตุแสงนะออกท้าย เดี๋ยวนะ คิดก่อนสิ turn ฮาร์ปี้ตีดู ได้ มันจะโยนกลับไม่ชุบ โอเคได้เรียงตามนั้นครับผม ส่วนอันนี้เนี่ย โอ้โหเนี่ยคือของคุณเนี่ยมันหนักเลยนะเพราะว่าแบบเนี่ยพวกเนี้ยมันก็ใส่ rune แบบไม่ถูกนะ ต้องไปนั่งนับหนึ่งใหม่เลย นะฮะ ทำไมมีแวม2ตัวหน้าตาคล้ายๆกัน Artifact เพิ่มดูดเลือดมันจะส่งผลกับ rune แวมแค่นะ skill ที่ตีแล้วดูดเลือดก็ได้ด้วยครับผม เช่น DK ไฟ ใช่ไหม skill มันดูดเลือดอยู่แล้วนะ skill หนึ่ง rune ไม่ตรงนะ คราวหลังสงสัยต้องบอกว่าไม่รับทำ rune ดันให้มั้งถ้า มันแล้วแต่ ID แหละนะเราก็ไม่อยากปฏิเสธนะ คือถ้าถามว่าตอนนี้มันจะผ่านไหมก็ มันต้อง ดัน speed กันขึ้นนะคือทีมเนี้ยจริงๆแล้วอ่ะมันจะไม่ใช้ EX เลยนะครับถ้าใช้ฟาร์มนะแล้วตอนนี้คือทีมฟาร์มของคุณมันไม่ดีนะคุณก็ต้องมานั่งทำทีมพวกนี้ให้ได้ก่อนไม่ต้องใช้ EX เลยนะฮะเดี๋ยวผมบอกไว้นะ อย่างคาวเกิลเนี่ย speed 140สมมุติบอกโอ้โห140 ID นี้ต้อง swift แล้วมั้งก็ swift ไปฮะ swift ไฟก็ได้เอาให้ได้140แม่นใช้65นะฮะตัวเดียวนะทำไว้นะครับ แม่นจาก rune ไม่ถึงใช้แม่นจาก artifact ก็ได้นะครับแม่นใช้65ถ้าใช้แม่นจาก artifact ให้ใช้แม่น skill 3เพราะว่าเปิดกรอบมันเป็น passive นะฮะอยู่ที่ skill 3ตัวที่2ที่ออกก็จะเป็นอันนี้ นะฮะ ถ้ามีจากแสงใช้จากแสงแทนไม่มีจากแสงใช้จากไฟนะครับ ที่เราต้องการก็คือ rune damage ไม่ต้องคือมอนทุกตัวไม่ต้องใส่วิวนะเวลาฟาร์ม speed 100ถ้วนขึ้นไปนะฮะ speed crit damage attack rune อะไรก็ได้นะฮะ crit rate 100ถ้า100ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเอาเท่าที่ไหวแค่นั้นก่อนไม่ต้อง EX นะครับดึง damage ออกมาให้ได้มากที่สุดจาก rune นี่แหละ นะ artifact ก็ทำไงก็ได้ให้ damage มากที่สุดส่วนใหญ่จะเป็น co-op ทั้งสองข้างนะฮะ ถ้ามีตีทัดไฟด้วยก็จะดีนะครับจากไฟดีกว่าจากแสงเอ้ยจากแสงดีกว่าจากไฟแต่ถ้าไม่มีจากแสงใช้จากไฟได้นะครับ แต่ควรจะมีนะ ตัวที่3ที่จะออกเป็นอันนี้ โทษจะเป็นอันนี้ก่อน นะครับเหตุผลที่ออกก่อนเพราะว่ามันมี buff ดาบนะแล้วมันอยู่นานนะครับ ทำ cri rate 85 นะครับ จะได้การันตี cri นะครับ flag ขวา cri damage skill 3 flag ซ้ายตีธาตุไฟ co-op ได้ใช้นะครับทำออกหลังจาก จักรนะฮะอันนี้ออกเป็นลำดับที่3นะ Cowgirl จากไฟหรือแสงแล้วก็จากน้ำนะครับ แล้วก็อันนี้ออกตัวที่4นะครับ โดยที่1 2เนี่ยบังคับ speed ใช่ไหม3 4เนี่ยแค่ออกก่อนแวมไฟ แต่แวมไฟนี้ต้อง speed 65 ขึ้นไปนะครับ ในการทำดันนี้นะ อันนี้ก็ต้อง 65 ขึ้นไปเหมือนกันใช่ไหมถูกไหม ก็จะออกก่อนกันพอดี อันนี้ก็ต้องเกิน ถามว่า 65 ได้ไหม ได้ เอาต้นเยอะกว่า เนอะก็อาจจะเป็น 140 100 65 65 65อย่างนี้ก็จะผ่านนะครับ rune ทำง่ายมาก อันนี้เนี่ย ถ้าจะดูเป็นคลิปเนี่ย มันมีในช่องชอนบีนะ อันนี้ ทีมที่ใช้ผ่านเนี่ย เราจะไม่ใช้จากบูมนะฮะ เราจะใช้ปืนกลน้ำถ้ายังไม่ปั้นก็ตอนนี้ปั้นมอนง่ายนะไปปั้น ดีกว่าใช้จากบูมนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวถึงห้อง ไอ้นี่เราไม่ใช้นะ เราใช้อินูไฟนะ มีกิฟแสงแล้วนี่ แล้วก็กิฟแสงตอนนี้ speed เกินล้นนะฮะ กิฟแสงคุณไปเปลี่ยนเบอร์2นะ ไม่ใส่ speed นะ แล้วก็จริงๆกิฟแสงอยากให้ทำ speed สัก50 6 40ก็ได้นะ speed ต้นมันเยอะทำแค่นั้นพอนะครับ เราก็ไปทำให้มันแน่นกว่านี้ ลด speed เพิ่มอึด แค่นั้นก็เล่นได้ลงหอได้แล้วนะ แล้วก็อินุเนี่ยแนะนำให้ใช้ธาตุไฟก่อนนะครับ อินุก็ rune EX ก็ได้ rune damage ก็ได้นะฮะ ถ้า สามารถปั้นปืนกลน้ำได้ก็จะเป็นปืนกลน้ำ นะ แล้วก็เรียง turn นะปืนกลน้ำออกตัวแรกนะครับ เดี๋ยวผมดูแม่นให้ สักครู่ แม่นใช้แค่35ครับผม นะฮะ ปืนกลน้ำแม่น 35 อินุไฟใส่แม่น skill 1ไว้ด้วยนะครับ ออกเป็นตัวที่2นะ ให้แม่น 35 ขึ้นไปนะครับ เพราะว่ามันช่วยเปิดเกาะได้นะครับ ปืนกลน้ำ awake ได้นะปืนกลน้ำแนะนำให้ใส่ EX นะครับ ทีมในนี้ใส่ชิล 1-2 ชุดเพื่อความแน่นอนนะ จริงๆคิดว่า ใส่ชุดเดียวอาจจะพอนะ เพราะว่าเราใช้กิฟแสงด้วยไม่ได้แบบว่าเข้าบอสอย่างเดียวนะฮะ เรียง turn ตามนี้ ตัวแรกปืนกลน้ำตัวที่2อินุไฟนะครับผม ตัวที่3จะเป็นอินุน้ำออกหลังอินุไฟนะฮะเอามาแทนตำแหน่งจักรนะครับ แล้วตัวที่4ก็เป็น Magic Knight นะครับ Magic Knight ในนี้แนะนำให้ใส่ดูดเลือด แล้วก็ตัวสุดท้ายที่ออกก็จะเป็นกิฟแสงนี่แหละนะครับ โดยที่อินุน้ำกับอินุไฟเนี่ยก็ควรจะมีแม่น skill 1รวมแล้วนะ35 ขึ้นไปทั้ง2ตัวนะครับ เอาไปใช้ที่อื่นได้ด้วยเรื่องแม่นเนี่ยเพราะว่า เวลา team up แล้วดึงอีกตัวหนึ่งไปนะฮะมันจะได้ช่วยเปิดเกาะให้ได้ ไม่อย่างนั้นคุณก็จะต้องมาลุ้นเกาะแตกยากนะครับ แฟกซ้ายใส่ตีธาตุมืดทุกตัวนะครับแฟกขวาก็ อย่างถ้าเป็นปืนกลก็ถ้าแม่นถึงแล้วก็ใส่ additional นะฮะ ถ้า Magic Knight ก็ ใส่ crit damage skill 1 2นะครับ อินุแฟกขวาใส่แม่น แฟกซ้ายใส่ co-op ก็ได้นะฮะ อินุไฟก็เช่นกันนะครับ ทีมนี้ใส่ co-op ได้หมดเนี่ยอาจจะยกเว้นกิฟแสงก็ใส่แฟกซ้ายตีธาตุมืดไปเลยนะฮะแฟกขวาก็ crit damage skill 2นะครับ ส่วนอันนี้ นะฮะมีทีมให้อยู่แล้ว ผมมีทำเป็นไกด์ไว้ไหมยังไม่ได้ทำนะเพราะว่ามันเป็นข้อมูลเก่านะแต่ว่าจริงๆแล้วรู้สึกว่า ชั้น Abyssal เนี่ยมันจะ speed กับแม่นอ่ะมันเท่าเดิมนะมันแค่ปรับเรื่อง skill กับ passive ใช่ไหม แล้วก็ความอึดเพราะฉะนั้นเราจะอิงอันเดิมได้เลยนะฮะ มอนที่ใช้ในดันนี้เนี่ยก็จะมี lead นะฮะเป็นจากไฟนะ จากไฟแต่ว่าจากไฟไม่ได้ออกตัวแรกนะครับ ตัวแรกที่ออกก็จะเป็น เฮลฮาวธาตุไฟนะ เฮลฮาวธาตุไฟแล้วก็จากไฟ เดี๋ยวนะ ถูกแล้วแล้วก็อินูไฟออกเป็นตัวที่3นะครับผม มีบ้างไหม ต้องไปปั้นมอน นะครับ นะ lead จากไฟเฮลฮาวออกตัวแรกจากไฟออกตัวที่2อินุไฟออกตัวที่3เฮลฮาวอยู่ข้างนอกนะจากไฟเฮลฮาวตามนั้นฮะเดี๋ยวผมแปะหน้าตาไว้ให้ดู นะครับ เรียงตามนี้นะครับ turn ที่ออกมาก็จะเป็น เฮลฮาวออกก่อนนะครับมันก็มีโอกาสจะ buff skill 3บ่อยแต่ไม่ได้ 100% เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไม่ได้ ออกตัวแรกแต่ว่าใส่ EX นะครับแล้วก็จากไฟเองก็เหมือนกันถ้าใช้ลงดันนี้นะฮะ คือมันจะออกเป็นตัวที่2นะแล้วฝั่งตรงข้ามอ่ะมันยังไม่เลือดยังไม่ลดเลยเพราะฉะนั้นมันจะไม่ได้การันตีนะฮะว่าใช้ skill 2เพราะฉะนั้นถ้าใส่ EX ได้ก็จะดีแต่ถ้าไม่ไหวจริงๆก็ใส่ rune damage ก็ได้นะครับ แล้วก็อินุออกเป็นตัวที่3ควรจะแบบเคลียร์ wave ได้หมดหลังจากที่จากเปิดเกาะให้แล้วนะ ควรจะเคลียร์ wave ได้หมดนะครับ ส่วน 4 5 เนี่ยตัวไหนออกก่อนก็ไม่มีผลอะไรแต่ถ้าแนะนำจริงๆก็เอา Magic Knight ออกก่อนนะฮะเหตุผลที่ Magic Knight ออกก่อนเพราะว่า Magic Knight เนี่ยถ้ามันใช้ skill 2อ่ะมันก็จะมีติดใบให้นะ จะให้มีเพิ่ม debuff มาเป็น1อัน แล้วก็โพล่าออกตัวสุดท้ายนะครับ speed ขั้นต่ำในดันนี้เท่าไหร่ สักครู่นะ speed รวม177 177ถ้าเราทำโพล่าไฟ ออกตัวสุดท้ายนะ โหทำไมใช้เยอะจังวะ โอ้เดี๋ยวเช็คอีกทีจริงไหมเนี่ย มัน177จริงนะเนี่ย Spiritual Realm ต้องออกก่อน คำตอบคือใช้ speed 49ครับผม นะถ้าใช้ดันนี้นะต้องทำโพลาไฟ speed บวกหลัง49นะครับจะมี speed 177พอดีออกก่อนเสานะ แล้วก็ที่เหลือก็ไล่ขึ้นไปครับ Magic Knight อะไรก็ออกก่อนหน้านั้นอีกทีหนึ่ง ที่เหลือไม่มี speed trig แค่เรียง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 ขึ้นไปเฉยๆ นะฮะที่โพล่าบวก49ออกตัวสุดท้าย ถ้าคิดว่าโพล่าเดี๋ยวอีกหน่อยเราไม่อยากใช้ดันนี้เราสามารถไปเอาแฟนทอมไฟมาลงได้แล้วก็อย่างถ้าเป็นอูทูนูเนี่ยเขาก็ใช้เคนแทนนะมันก็แทนกันได้นะฮะเอาเป็นว่าจำไว้ว่า เสาของไอดัน Spiritual Realm เนี่ยมัน speed 177เราต้องทำ speed 176 จุด something ให้มันปัดขึ้นมันจะออกก่อนพอดี นะครับ โพล่าที่ไปได้ทุกดันควร speed เท่าไหร่ ก็เท่าลงอันนี้ด้วยนะอันนี้ก็คือไวสุดแล้วครับ49นะ ไปได้ทุกดันแน่นอนเพราะว่าอันนี้แม่งโคตรไว เสาอันนี้แม่งไวเวอร์ แวม damage มีต้องใช้ที่ไหนไหม rune damage ไม่พอ แวมที่เอาไว้ลงมังกรเนี่ยใส่3ไฟก็ได้ครับ3ไฟ cri dam นะเพิ่ม damage หน่อยแต่จริงๆ cri rate ก็ยังพอไหวเพราะว่าที่เหลือไม่ได้ใช้แวมทำสักดันเลยฮะไม่มีเลยก็ใช้ที่นี่ที่เดียวนะแต่ว่าอันนี้ก็ damage หลักไม่ได้มาจากแวม ถ้าเกิดคุณใช้ทีมแวมคาว แวมตัวนี้ไม่ต้องเน้น damage ก็ได้ใส่ไฟล้วนก็ได้ ครับ ฮาร์ปี้ลม stat ประมาณไหน damage ล้วนแม่น35ครับ speed ออกตัวแรกอย่างน้อยก็118ยกเว้นคุณทำทีมที่แบบ ไม่ Nocturne นะอีกแบบหนึ่งนะมันมีทีม2แบบนะแต่ถ้าผมแนะนำก็ทำทีมที่ใช้ฮาร์ปี้118จะดีที่สุดนะ ต้องทำเยอะเลยครับผมก็ แต่จริงๆเรื่องพวกนี้ไม่ต้องถึงขั้นดูไอดีก็ได้มาถามใน stream ได้เรื่อยๆนะ แต่ก็อันนี้ก็จะได้อัดเป็นคลิปไว้แล้วก็ไปจำนะก็อย่างที่บอกนะอันนี้คุณก็ไปทำทีมฟีนิกซ์ลมทำได้เลยไม่ยาก นะครับทีมฟีนิกซ์ลมทำได้เลยไม่ยากนะฮะ อันนี้ก็แวมคาวจากบูมนะครับ ส่วนอันนี้ก็อะไรปืนกลน้ำอเวกนะ แล้วก็2อินุนะครับแอสตาแล้วก็ กิฟฟอนแสง อันนี้ก็จากไฟเฮลฮาวไฟอีนุไฟแอสตาโพลาไฟตรงโพลาไฟเปลี่ยนเป็นเคนหรือแฟนทอมไฟก็ได้ถ้าถามว่าเน้น speed ไวสุดแฟนทอมไฟเป็นคำตอบนะจะทำได้ดีสุดแล้วลืมบอกไป Spiritual Realm ต้องมี rune shield 1ชุด ในมอนตัวไหนก็ได้นะครับเพราะว่าเรามี buff ฟ้าเยอะอ่ะเราก็จะมีโอกาส critical เยอะเป็น passive ของบอสนะเริ่มมาเราจะถูกหัก cri rate ลงครึ่งหนึ่งเนี่ยแล้วเราได้เพิ่มเติมตาม buff ฟ้าเพราะฉะนั้น rune shield สำคัญครับผม <coughs> จบจ้า ถ้าสงสัยอะไรเพิ่มเติมก็มาถามใน stream ได้เลยนะฮะถ้าเป็นเรื่องทีมฟาร์มนี่ก็จริงๆก็คุยทุกวันนะ มีตัวอย่างให้ดูได้เรื่อยๆนะครับผม ก็จริงๆของคุณน่ะต้องเน้นเรื่องฟาร์มก่อนเลยเพราะว่าตอนนี้มันสเปซสปานะ ไปทำทีมฟาร์มให้ถูกต้องทั้งหมดก่อน rune ไม่ต้องเวอร์หรอกแต่อย่างน้อยหน้าตามอนมันตรงและค่อยๆพัฒนา rune เพื่อเวลามันจะได้เร็วขึ้นเรื่อยๆนะฮะทีมที่ผมให้ไปทุกอันก็ไม่ใช่ว่าต้องแบก rune เยอะถ้า rune ไม่ถึงไม่ผ่านนะไม่ได้ขนาดนั้นนะ นี่โคข้างคาวไฟมีตัวอย่างไหมผมลงให้ดูครับผมย้อนไปดูก็ได้ โอเคงั้นก็ขออนุญาตจบคลิปการดูไอดีแต่เพียงเท่านี้นะครับวันนี้ ก่อนจากกันไปก็เหมือนเดิมฝากสปอนเซอร์2เจ้าของเรา เติมเงินถูกกว่าตอนนี้มีแพ็คเข้า2วันติดแล้ว เติมได้ที่ Power Pay Powerful Payment นะครับล่าสุดผมเติมไปก็ได้ปุกปุยมาตัวหนึ่งนะ แล้วก็ไม่มีเวลาฟาร์มอย่าลืมนึกถึง Yellow Duck นะครับใครอยากดู ID แบบนี้สมัครสมาชิกแบบอย่ามาหยองนะฮะลิงก์ใน description แล้ว inbox มานัดที่เพจได้เลยครับผมขอบคุณครับ